คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการลอกเลียนแบบได้ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่าสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันแห่งความสุขของคิวอีกแล้ววันนี้เราจะ ออกทริปกันนะครับ จะเดินทางไปจังหวัดนครนายกแต่เราจะไม่ไปตรงๆนะเราจะไปอ้อมก่อน นี่ก็พวกพี่ๆเขามากันแล้ว รวมตัวที่ปั๊มคาลเทคคลองสามนะครับผมนี่ เดี๋ยวให้ดู นี่สุดยอด อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยโอเค let's go
หากอยู่คนเดียวมันคงไม่ดีนะเธอ มาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะดีไหมเออ ตื่นนอนตอนเช้าก็เพียงได้เห็นหน้าเธอก็คงจะพอ พอ
อ่าสวัสดีทุกคนตอนนี้ เราก็มาแวะพักกินข้าวตอนแรกในทริปมันเขียนว่านครนายกแต่ตอนนี้เราจะมาโผล่เขาใหญ่แล้วเนี่ย เราอยู่ที่ร้านอาหารอะไรเนี่ยนะสิริ นะครับร้านอาหารนะสิริ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในร้านโอเคนี่กินเสร็จแล้วนะแล้วก็พา ค่อยมาหยิบกล้อง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในร้านไป คือร้านนี้บรรยากาศดีมากเห็นไหมวิวอย่างเด็ดทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะ ขี่รถกันต่อ น่าจะอีกร้อยกว่าโลถึงที่พักย้อนกลับไปนครนายกใหม่โอเคงั้นเดี๋ยว ไปกันต่อ let's go อ่า ตอนนี้หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็มาแวะคาเฟ่กันนะทุกคน วิวแม่งโคตรดี ไม่รู้นครนายกหรือเขาใหญ่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง ไป หลังจากเราได้เครื่องดื่ม เราก็ต้องรีบดูดนะทุกคน เนื่องจากฟ้าหึมหึมหึมแล้ว เราต้องรีบเข้าที่พัก ไปเตรียมงานอะไรนะเขาเรียกว่าเข้าที่พักเพื่อไป ปาร์ตี้คืนนี้ ตามสไตล์เวฟาเลอร์สี่หนึ่งนะครับทุกคน โอเค ขี่รถต่ออีกแล้วเห็นไหมคลิปนี้ขี่รถของจริง โอเค go ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ วิลล่าพาราเมาท์สองนะครับ เราเหมาทั้งหมดเลย กลุ่มมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ หนึ่งสองสามสี่ กี่หลังก็ไม่รู้อะเดี๋ยวพาเข้าไปดู ในงานดีกว่าว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง ตอนนี้น่าจะมาครบหมดแล้วทยอยกันอาบน้ำ มีรถ สุขาแล้วนะครับ เผื่อห้องน้ำไม่พอ เดี๋ยวพาไปดูรถดีกว่าว่าสวยๆแค่ไหนโอเคไป บรรยากาศงานคืนนี้ก็จะเป็น feel อารมณ์แบบโต๊ะจีนนะครับนี่ งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้เป็นไงไป
Day two.
หลังจากปาร์ตี้เมื่อคืนนะครับทุกคน หนักหน่วงตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสี่สิบ มันดูรถก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะว่าจะ เช็ดรถแล้วก็ เตรียมตัวกลับ วันนี้วันครบรอบด้วย เดี๋ยวพาไปดูภาพมุมสูงกันก่อน ก่อนกลับ โอเค อ้าว เป็นไงบ้างทุกคน วิลล่าพาราเมาท์ที่เราให้ดูมุมสูงสวยไหม ถ้าสวยอยากมาพักติดต่อได้เลยครับ ที่เพจ Facebook โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ แป๊บนึง ไม่ไหวละ เดี๋ยวจะไป กินข้าวต้ม อาบน้ำ แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพคลิปนี้มันอาจจะไม่มีอะไรนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องราวดีๆ อีกหนึ่งเรื่องในชีวิต อยากจะบันทึกไว้ใน YouTube ก็ ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มันอาจจะมีการเดินทางอยู่บนรถเยอะไปหน่อย แต่ก็ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเอาไว้ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มีอะไรเม้นไว้นะครับ คิวตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน โอเค บาย
บาร์บีคิว